แนวทางทัศนฟุตบอลที่เบนได้วาดวางไว้ให้ในครอบครัวหวานเจี๊ยบ สดชื่น 2 วันติดๆ ไม่ต้องวิเคราะห์ให้มันปวดกระบาลเพราะเบนจัดมาให้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก FC เบนเทพบอลทุกท่านกันด้วยครับ แล้วก็สวัสดี FC จากสปป.ลาวกันด้วยครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลครับยังน่าสนใจกลางสัปดาห์วันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ไล่เลียงดูแล้ว การประกบคู่วันนี้จัดให้เน้นๆ หนักๆ เหมือนเช่นเคยครับ 4 ตัวเน้นจัดหนักในหน้าช่อง ย้ำกันอีกเช่นเคยครับ แยกเน้น แยกเต็งการันตีกำไร การันตีผลประกอบการไปในทิศทางที่บวกครับ 4 ตัวนี้จะขอโฟกัสที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ 2 ทั้งหมดเลยครับ ก่อนที่เราจะมารับฟังทัศนฟุตบอล บทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในหน้าช่องครับ ก็แสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิก FC สมาชิกในหมู่บ้านเทพบอลหวานเจี๊ยบของเบนด้วยครับ 2 วันติดๆแล้วที่เบนพาประสบความสำเร็จ 2 วันติดๆแล้วที่ผลประกอบการหวานชื่นและลื่นใจครับ เมื่อวานนี้ผลงานดีเยี่ยมและเยี่ยมยอดเอามากๆครับ เนี่ยสวยจะจัดเหมือนเช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว SVIP อย่างลีดยูไนเต็ดตัวขนมหวานทานง่าย 10K VIP อย่างรองบาร์เซโลนาบวกกับชุดอัลบั้ม 4 สายมองบนขึ้นดอยสูงปรี๊ดสวยจะจัดจริงๆครับ ดีอกดีใจกับสมาชิกที่อยู่ในบ้านและตามเบนซ์กันไปด้วยครับ วันนี้เราจะสดชื่น 3 วันติดไปพร้อมๆกันครับ ก่อนที่จะมารับฟังอีกเช่นเคยครับ ฝากพี่ๆไว้ด้วยครับ ใครที่อยากได้แนวทางแบบนี้ อยากได้แนวทางที่นอกเหนือกว่านี้ อยากได้แนวทางที่ก่อนใคร เปิดใจแล้วตามเข้ามาครับ ปัดขวาไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์ครับ มีช่องทางเข้าบ้านเทพบอลหวานเจี๊ยบอยู่ การันตีสดชื่นเต็มคำเต็มเหนียวกันอย่างแน่นอนครับ เสียสละเวลานิดนึงอ่านคำอธิบายอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ และพี่ๆสมาชิก FC ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จครับ ไม่รอช้าครับ ไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ จัดกันเลยดีกว่ากับ 4 ตัวเน้นจัดหนักเทหน้าตัก แยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไร ข้อมูลฟุตบอลดีๆ เหตุผลฟุตบอลดีๆ คลิปนี้มีคำตอบเปิดหัวคู่แรกครับ ไล่เลียงตามเวลากันเลยครับ เที่ยงคืน 45 นาทีครับ ขอโฟกัสไปที่สนามสตาดิโอจูเชปเป้เมเอลซาครับ สนามรังเหย้าของ AC มิลานครับ วันนี้ AC มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟยนอร์ดสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนให้เลือกเชียร์ซื้อใจเฟยนอร์ดวันนี้ถ้าจะบุกมาแพ้จริงๆ แพ้ไม่เกินโจทย์และไม่เกินแนวต้านที่ AC มิลานเปิดมา ก็ต้องบอกว่าด้วยกระแสต่างประเทศวันนี้แนวต้านเอซีมิลานเปิดมาเล่นในบ้านตัวเอง ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง 2 ประตู นัดล่าสุดที่เจอกันครับเพย์ออฟนัดแรกในบ้านเฟยนอร์ดเปิดบ้านเบียดชนะกุมความได้เปรียบมาก่อนคือ1-0 head to head ที่เจอกันก็เจอกันมาครั้งเดียวครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นทางเฟยนอร์ดที่ชนะ1-0 ผลงานโดยภาพรวมเอซีมิลานครับ5เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียว ชนะไปถึง 3 เกม และเสมอ 1 เกม แต่การที่เล่นในบ้านตัวเอง 11 เกมหลังสุดเอซีมิลานเล่นดีมากๆครับ นัดล่าสุดในกันโชซิดาอิตาลี เปิดบ้านเบียดชนะเวโรนาไป1-0 ส่วนทางผลงานโดยภาพรวมของฝั่งผู้มาเยือนอย่างเฟยนอร์ดครับ รวมทุกรายการ 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เกม เสมอ 1 เกม และแพ้ไปถึง 2 เกม ผลงานการออกไปเป็นเกมเยือนอาจจะไม่ดีก็ตามที แต่ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นณฤดูกาลนี้ คุณภาพแนวรับดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วันนี้ด้วยโจทย์และแนวต้านที่เอซีมิลานเปิดมาค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อย เบนแนะนำเลือกเชียร์ทัศนฟุตบอลไฟยนูร์ดวันนี้สวยจะจัดและสวยมากๆ การันตีความสดชื่นลุยกันต่อในคู่ต่อมาครับคิกออฟเวลา 3:00 น. ครับตี 3เวลาตามประเทศไทยนั่นเองครับที่สนามอัลเอียนอารีนาครับสนามหลังเย้าของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเพย์ออฟนัดที่ 2 ครับวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกลาสโกเซลติกครับก็ต้องบอกว่าด้วยแนวต้านและโจทย์ที่เปิดมาวันนี้เล่นในบ้านแบบนี้ไม่แปลกอกแปลกใจที่บาเยิร์นจะเปิดมาต่อเวอร์วังอลังการเกินไปแบบนี้ แต่สำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้จะเป็นโบนัสกลางสัปดาห์ให้เราแน่นอนครับเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่กลาสโกเซลติกครับวันนี้ถ้าจะบุกมาแพ้จริงๆแพ้ไม่เกินสกอร์ห่างถึง3ลูก4ลูกหรอครับด้วยโจทย์ที่เปิดมาถึงผลงานบวกกับศักยภาพนักเตะคุณภาพนักเตะและคุณภาพทีมคุณภาพลีกเซลติกอาจจะดูเป็นรองแต่วันนี้ด้วยกระแสแนวต้านโจทย์ที่บาเยิร์นมิวนิกเปิดมาดูเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยครับเพราะนัดล่าสุดในเพย์ออฟนัดแรกที่เจอกันในบ้านของกลาสโกเซลติกบาเยิร์นบุกไปกุมความได้เปรียบมาก่อนคือบุกไปเบียดชนะมา2-1 head to head ที่เจอกันบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าเซลติกมากเพราะเจอกันมา 5 ครั้งบาเยิร์นชนะไปถึง 4 ครั้งและเสมอกันมาครั้งหนึ่งเซลติกไม่เคยชนะบาเยิร์นได้เลยบวกกับผลงานบาเยิร์นช่วงที่ผ่านมาอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นครับ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะ 4 เกมและเสมอ 1 เกม เกมนัดล่าสุดบิ๊กแมตช์บุนเดสลีกาเยอรมันครับเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นมา0-0 ส่วนทางกลาสโกเซลติกครับถ้ามองจากผลงานโดยภาพรวมพวกเขาเล่นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่การที่ออกมาเป็นเกมเยือนแบบนี้เชื่อว่าวันนี้บาเยิร์นจะชนะได้แต่จะชนะด้วยการเบียดชนะไม่ 1-0 ก็ 2-0 เท่านั้นแต่ด้วยสกอร์ที่ห่างถึง 3 ลูก 4 ลูกมองว่าไม่น่าถึงเลือกเชียร์ที่กลาสโกเซลติกเป็นคู่ที่ 2 โบนัสกลางสัปดาห์สวยๆการันตีความสดชื่น ลุยกันต่อในคู่ต่อมาครับ อีกหนึ่งสนามครับเจวิสสเตเดียมครับคิกออฟเวลา 3:00 น.อาตาลันตาวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบูธสำหรับคู่นี้ทัศนฟุตบอลเบนอยากให้มองไปที่ 2 มุมมองครับ มุมมองแรกเลือกเชียร์หน้าบ้านหน้าบอลอย่างอาตาลันตาส่วนมุมมองที่ 2 เลือกเชียร์ไปที่ขึ้นดอยสูง การันตีจบ 90 นาที มี 3 ประตูให้รับชม แต่มุมมองที่เบนซ์อยากให้เชียร์มากที่สุดคือหน้าบอลหน้าบ้านอย่างอาตาลันตาวันนี้น้อยๆเลยจะเปิดบ้านเบียดชนะคลับบรูซเป็นอย่างน้อย ก็ต้องบอกว่าในนัดล่าสุดที่เจอกันครับ เป็นทางคลับบรูซที่เปิดบ้านเบียดชนะมาได้2-1 ความได้เปรียบยังอยู่ที่คลับบรูซอยู่เล็กน้อย แต่วันนี้อาตาลันตาได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองบวกกับนัดล่าสุดในลีกกันโชซิดาอิตาลีที่เปิดบ้านเสมอกับกายาลีมา0-0 ได้ rotation ตัวหลักๆ ได้พักกันเยอะครับ ผลงาน 5 เกมหลังสุดอาจจะไม่ดีก็ตามจริง แต่วันนี้เชื่อว่าการที่อาตาลันตาได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองคุณภาพแนวรุกยังเล่นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วมาเจอคลับบูธวันนี้ภาพรวมโมเมนตัมแล้วยังเชื่อว่าอาตาลันตาในบ้าน สวยจะจัดและสวยมากๆ เชียร์ไปได้เลย การันตีความสดชื่นปิดท้ายสวยๆฟุตบอลคู่ที่ 4 ครับเบนฟิก้าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกสำหรับคู่นี้ด้วยเบนดูกระแส และนูเรียวตันที่เปิดมา ไม่ต้องคิดหนัก ไม่ต้องคิดเยอะครับ บอลแพ้ทางแบบชัดๆเลยครับ เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าวันนี้จะย้ำแค้นโมนาโกได้เป็นอย่างน้อย จะเปิดบ้านเบียดชนะโมนาโกได้เป็นอย่างน้อยครับ ก็ต้องบอกว่าณฤดูกาลนี้ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกันมาแล้ว 2 ครั้ง 2 คราว ในบ้านโมนาโกทั้ง 2 ครั้ง และเป็นเบนฟิก้าที่บุกไปชนะมาได้ทั้ง 2 ครั้ง ไม่ว่าจะในรอบลีกเฟสนะครับเบนฟิก้าก็บุกไปชนะมา3-2 ในเพย์ออฟนัดแรกเบนฟิก้าก็บุกชนะโมนาโก1-0 ผลงานเบนฟิก้าดีจะจัดเลยครับ5เกมหลังสุดชนะรวดเลย นัดล่าสุดในลีกก็บุกไปเบียดชนะซันตาคาร่ามา1-0 ส่วนทางโมนาโกผลงานดีก็ตามจริง แต่ถ้าวัดกันด้วยกระแสโมเมนตัมผลงานและฟอร์มการเล่นบวกกับศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะแล้ว ความได้เปรียบที่เบนฟิก้าได้เล่นในบ้านแล้ว บอลแพ้ทางกันแบบจัดๆและโจทย์แนวต้านเปิดมาเอื้อให้กับเบนฟิก้ามากๆเลือกเชียร์เบนฟิก้าสวยจะจัดและสวยมากๆเป็นฟุตบอลคู่ที่ 4 ครับ นี่คือ 4 คู่ที่น่าจัดหนัก ย้ำอีกเช่นเคยครับ แยกเน้น แยกเต็ง การันตีกำไร การันตีผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวก ประกอบไปด้วยครับ 4 คู่เน้นครับ ให้เลือกเชียร์ไปที่เฟเยนอร์ด กาดโกเซลติก อาตาลันตา เบนฟิก้า สวยจะจัดและสวยมากๆครับ เพิ่มเติมมากกว่านี้อยากให้พี่สมาชิก FC ทุกท่านเปิดใจ แล้วตามเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านครับ วันนี้ขอให้พี่สมาชิกทุกท่านดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุก โชคดีมีชัย โชคชัยมีบัว